สวัสดีครับ ตอนนี้น้องๆกำลังอยู่กับ lazybio Speed กับซีรีส์ชีวะ 1 นาทีเน้นๆ หน้าห้องสอบนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับการจำลอง DNA หรือ DNA replication นะ ขั้นที่ 1 นะครับ เอนไซม์ที่ชื่อว่า helicase เนี่ย จะทำการแยกสายนะครับ จาก DNA สายคู่จะกลายเป็น DNA สายเดี่ยว โดยการตัด หรือทำลาย hydrogen bond นั่นเอง หลังจากทำลาย hydrogen bond แล้ว primase เอนไซม์ตัวที่ 2 ก็จะเข้ามาสร้าง primer นะครับ RNA primer primer คืออะไร primer คือบริเวณที่เอนไซม์ DNA polymerase เนี่ยจะเข้ามาลงจอด หลังจากที่ DNA polymerase เข้ามาลงจอดแล้ว DNA polymerase เนี่ยก็จะทำการสร้าง DNA สายใหม่นะครับ ในทิศ5 5 prime ไป3 prime ของสายใหม่ โดยทิศที่เข้ามุม เราจะเรียกว่า leading strand นะ หรือสายนำนะครับ แล้วก็ทิศที่ออกจากมุมเราจะเรียกว่า lagging strand โดย lagging strand เนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งก็คือ Okazaki fragment ชื่อนี้จะต้องจำดีๆนะครับ และเอนไซม์ตัวสุดท้ายนะ ligase ligase จะทำหน้าที่เชื่อม leading strand และ lagging strand เป็นสายเดียวกัน ดังนี้นะครับ DNA สายใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะกลายเป็นสายเดียวกันยาวตลอดความยาวของ DNA สายใหม่ที่เกิดขึ้นสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ